ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดเฮ็ดเค้กเสริมเค้ก
คือจั่งใบเตยแท้
ใบเตยนะใบเตยแบบเฮ็ดแบบเสร็จแบบแบบใหม่ มีแต่พวกเพิ่นเฮ็ด มีแต่พวกเพิ่นเฮ็ดแบบ ซื้อเอาเพิ่นเฮ็ด แบบด้วยมือ
เขาเอิ้นว่า handmade แต่พอภาษาอังกฤษนี่
บ่ฮู้แล้ว พอบ่ฮู้ว่าเฮ็ดแม่เฮ็ดมึกแล้ว
นี่ล่ะเรียกว่าเฮ็ดด้วยมือ handmade นี่ล่ะพ่อนี่
บ่ฮู้แต่เฮ็ดจักรยานติ ฮู้แต่เฮ็ดจักรยานแหล้ว นี่แล้วไปแล้วขั้นตอนหนึ่ง ไข่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่นี่ไข่บ่ทันได้เอาลงมาตีอยู่พี่น้อง ตีใส่นี่ล่ะนี่เห็นบ่นี่ นี่ตีใส่นี่ ตัวนี้ก็เฮ็ดกรอบมันตีเลยพี่น้อง หลายขั้นตอนเด้ ซอยสิแล้ว
ผม ผมได้แค่ตอนเดียวนี่แหละครับ ถ้าอยากเบิ่ง รอบเดียวม่วน จบคือไปเบิ่งเพจพ่อผมเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำหยังครับตัวนี้
น้ำใบเตย เคยเห็นเจ้าเคยเห็นหรือบ่
อืมหอม อยากกินเว้ยน้ำใบเตย
นั่นละสิเอาใส่ไข่ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง
เสียหยังเอาผ้ามาร่อนบ่
พามา ต้องกองอันนี้แล้วบานกองใบเตยแล้วบาน
คิดว่าเอาผ้ามาร่อน
บ่แล้วพามากองอยู่นี่ กองแล้วก็เอาไข่ตีใส่ที่บาน เห็นบ่นี่ เฮ็ดหลายขั้นตอนเด้
อุ้ยน้ำใบเตยเขียวๆอยากกินน้ำใบเตยเว้ย
อยากกินบ่เดี๋ยวสิจัดให้ มันหลายอยู่ดอกนี่
กินสดๆคั้นออกจากมือนี่เลยเว้ย
มาแล้วไปแช่เย็นให้มันเย็นนะเว้ย เดี๋ยวไปแช่ให้
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อยากเบิ่งคลิปเต็มๆไปเบิ่งคลิปพ่อผมเด้อครับ ของผมอาจสิถ่ายบ่ได้ยาวดอกครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ ตัวนี้ตัวนี้เฮ็ดใส่ตู้เย็น
อันนี้แช่ไว้ตู้เย็นบ่ครับ
นั่น ใส่น้ำตาลพร้อมเขาเลยให้นี่
นี่ครับน้ำใบเตย ที่ได้จากมือมือพ่อผมนั่นแหละครับ
นัวบ่แซ่บก็นัวแล้วนัวเลิกสั่นนะ นี่น้ำตาลมันนี่น้ำตาลมันให้ใส่อย่างนี้เดี๋ยวจัดใส่ให้ ตอนนี้แช่เย็นที่ละบัด
เดี๋ยวทั้งเข้มเดี๋ยวทั้งหอมใน ในเวลาเดียวกัน
โอ้ยมือคันนั่นล่ะส่วนมาก เห็นบ่สังเกตบ่ ถ้าเอาตีนคันผู้มีมือเอาตีนคันเขาก็ยังกินอยู่ เอาหูคันมันคันบ่ได้เอาหูคันนั่นเฮ้ย
โคเล่โคเล่โคเล่ เอาล่ะครับนี่คือวินัยอัน
เขาเอิ้นหยังนี่
ไปเบิ่ง น้ำใบเตยครับ
บ่อัน เขาเอิ้นหยังล่ะพอเขาคันเขาเอิ้นหยัง บ่มันเอ็นไซม์ได้เอ็นไซม์มันเนื้อ
ตัวนี้ จักยังบุจำบ่ได้ นี่แหละครับ เค้ก
โอ้ย คือมาแสบแต่
เค้กวันเกิดแม่ผม ใบเตยไอ้กะกอง